แล้วเราก็มาถึงราศีสุดท้ายใน จักรราศีคือราศีมีนไพซิสเป็นปลาคู่มันเป็นสัญลักษณ์เป็นปลาว่ายน้ำทวนน้ำคือพวกปลาเนี่ยคือพวกราศีมีนเรียกราศีช่างฝัน the dreamer พวก artist เนี่ยแบบโอ้ยตอนจะชอบกินเหล้าเพราะว่าชอบฟุ้งไงฟุ้งแบบเพ้อฝันอะ ตอนนั่งกินเหล้าโอ้โหพวกโครงการจะทำนู่นทำนี่ตื่นเช้ามา กูเมากูแหง <laughs> ไม่ได้ทำสักทีเพราะฉะนั้นจะทำการทำงานเนี่ยมันจะมีปลาไอ้พวกปลาว่ายตามน้ำมันก็ไปตามกระแสกูใครจะว่าไงก็ไปเฮไปไอ้พวกว่ายทวนน้ำเนี่ยปลาแซลมอนที่มัน ที่ไข่ปลาคาเวียร์สเตอร์เจียนเนี่ยมันว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่มันว่ายจากที่มันทะเลนะทวนแม่น้ำขึ้นไปเรื่อยๆกระโดดจุ่ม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 ขึ้นไปวางไข่บนต้นแม่น้ำแล้วก็มันก็ตายแล้วลูกหลานโตขึ้นมันก็ล่องตามน้ำลงมามันเหลือ มีทั้งคนที่มุ่งมั่นเนี่ยปลาว่ายทวนน้ำอ่ะกับปลาที่กูขี้เกียจกูก็ตามน้ำไป <coughs> ราศีมีน 20 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาประจำเดือนกรกฎาคมกำลังจะออกผลแล้วนะครับ เพื่อนผมราศีมีนเป็นราศีมีนที่ว่ายทวนน้ำมันก็มี BM ป้ายแดงครับ มันก็แล้วแต่ดวงนะชีวิตคนเราเนี่ย <coughs> บางคนบอกโอ้ยไม่เชื่อหรอกดวงชะตาบอก ถ้างั้นมึงทำไมมึงทำให้รวยมึงทำไม่ได้อะ บางคนขาย ปาท่องโก๋ก็ต้องทอดปาท่องโก๋ขายน้ำเต้าหู้ขายน้ำคือถ้ามันไม่มีจังหวะของชีวิตแจ็คพอตที่มันจะดีดปึ้งขึ้นไปเนี่ยนะมันก็ได้แค่เนี้ยขายก๋วยเตี๋ยววันได้100 ชามก็ได้แค่เนี้ยขายดียังไงมันก็มีแรงขายได้แค่เนี้ยเหมือนกันหรือว่า เหมือนกับ สยามกลการเนี่ยเตี่ยแกหาบ ซื้อของเก่าอ่ะก็ตั้งหาบตั้งไว้ที่ใต้ถุนบ้านเพราะมาแจ็คพอตตอนได้ทำรถนิสสันนำเข้ามาเป็นรถแท็กซี่สมัยนี้มีแต่โตโยต้าเนี่ยสมัยสยามกลการรถนิสสันเป็นแท็กซี่ รวยเลย สยามกลการรวยเลย ราศีมีนนาแวนทำเกี่ยวกับรถและยานพาหนะ ยังไงก็ต้อง ยังไงมันก็คือรถและยานพาหนะการขนส่งอ่ะคุณจะขายรถขายมอเตอร์ไซค์ หรือคุณจะทำขนส่งทำแกร็บทำรถตู้ทำรถบรรทุกทำรถทัวร์ ไปจนถึง เนี่ยขนส่งเป็นเรือ เฟอร์รี่อะไรที่ส่งจากสมุยจากสุราษฎร์ไปสมุยท่าขนอมจากภูเก็ตอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับการขนส่งยานพาหนะ หรือมันจะเป็นการขนส่งแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างนี้ก็มีบริการส่งให้ถึงบ้านเลย แต่ได้มีแต่นั้นแล้วก็ The World ค้าขายกับต่างประเทศนี่จะเป็นไพ่เฮงนะชาวราศีมีนที่เพื่อนผมมันเฮงอ่ะเพราะไพ่เฮงมันมี The Sun The World Wheel of Fortune แล้วมันก็ได้ไปต่างประเทศเนี่ยแล้วบางคนมันได้ลูกค้าต่างชาติอ่ะ เดี๋ยวจะว่าไปนะตอนนี้แพลตินัมเจ๊งละเนี่ยมันไปซื้อที่เมืองจีนหมดละเสื้อผ้าเนี่ยเจ๊งทั้งห้างอ่ะ ห้างตอนนี้ก็แย่หมดเลยแต่เราชาวราศี มีนก็มักจะมีโชคได้งานมีงานทำอย่างเพื่อนผม ทำละครบ้างแล้วตามช่องต่างๆเขา Netflix กันแล้วแล้วตอนนี้มันก็เข้ามาแล้วมี Netflix เป็นซีรีส์เลยคือไม่ต้องไปสนใจคุณฝรั่งอเมริกามันซื้อเลยไม่ต้องมารอสปอนเซอร์ทำละครไทยอีกต่อไปชาวราศีมีนเนี่ยตอนนี้เรื่องความรักอาจจะมีบาดแผลหัวใจเล็กน้อย ว่าคุณต้องเลือกว่าคุณอาจจะได้งานไปทำงานต่างประเทศนี่พวกคิดจะไปบุกเบิกต่างประเทศคุณก็ต้อง คงเอาเมียไปด้วยไม่ได้หรือเอาแฟนไปด้วยไม่ได้ก็ได้อย่างเสียอย่างได้แต่ผมเป็นผมก็ต้องไปเพราะว่าโอกาสงานในประเทศไทยมันไม่มีแล้ว เนี่ย จะมีที่มันยังทนสู้งานอยู่ทำงานหนักเพื่อนผมนี่เป็นโปรดิวเซอร์ถ่ายละครงานมันหนักมากแต่ดีกว่าไม่มีงานทำมีคนจ้างให้ทำงานดีกว่าไม่มี แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยราศีมีนมันก็มีกิ๊กก็เลยทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่เรื่องงานไม่เสียชาวราศีมีนเรื่องงานจะไปต่างประเทศได้ไปค้าขาย import export ต่างชาติสั่งสินค้าทำงานได้ทำแต่เรื่องความรักระวังรักซ้ำซ้อน เดือนกรกฎาระวังแอบมีกิ๊กซุกจิกกันไหมที่ไหนเดี๋ยวแฟนจับได้มันไม่คุ้มนะครับ กิ๊กกับแฟนเราหรือเมียภรรยาเราก็ต้องซื่อสัตย์กับภรรยา แต่ว่าธุรกิจการพนันกำลังเฟื่องฟูสำหรับคนที่ทำราศีมีน เว็บพนัน บอลอะไรเนี่ยเกลื่อนเว็บไปหมดละในเมื่องานข้างบนมันไม่มีก็ ทำธุรกิจสีเทาได้ขายเหล้าขายเบียร์นั่นคือคำทำนายของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ